แล้วรู้จักวัดนี้ได้ยังไง
YouTube ค่ะหลวงพ่อ
YouTube เหรอ
ค่ะดูประจำเลยดู ดูพระคนมาบิณฑบาตแล้วชอบค่ะ
อ่า
ชอบมากเลยค่ะ
อ่าดูดูบิณฑบาตเหรอ
อยากจะมา ค่ะอยากจะมาใส่บาตรแล้วค่ะ เมื่อไหร่จะมีโอกาส
อืม อ่าและนี่ลูกชายเหรอ
ค่ะลูกชายค่ะ
ลูกชายติดโทรศัพท์เหรอ อายุเท่าไหร่
สามสิบหกครับ
เมื่อไม่แต่งงานก็ดีที่สุดที่มาที่ที่ที่บวชเป็นพระนะ ฮะคนนี้เคยบวชไหม
เคยบวชครับ
เคยบวชเหมือนกัน บวชที่ไหนที่ที่ภาคใต้
ที่ภาคใต้ครับนี่บวชที่กรุงเทพ
กรุงเทพ ภาคใต้พังพังงาก็มี มีธรรมยุทธ์นะ พังงา พังงาครา กระบี่นะ และชอบที่บิณฑบาตนะไม่ชอบไม่ชอบที่ที่สอนพระสอนนะ
ชอบค่ะชอบฟังค่ะ ชอบค่ะชอบทุกอย่าง
อะ
เลย ชอบฟัง ชอบดูค่ะ
ภาคใต้ก็มีพระน้อยนะ
พระน้อยแล้วก็ ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่เป็นพระสุปฏิปันโน
ไม่ไม่ไม่เป็นพระสุภาพนะ
ค่ะ หายากค่ะ
อืม
อันนี้มัน
นะ
ตอนนี้ก็เดินบาตรไม่ได้ด้วยค่ะ
ก็ ทำไม
โควิดเขาก็เลยไม่ออกจากวัดค่ะ
หามันคุมจะเดินวัด
แล้วทางนั้นก็อันตราย
มันทุกคนทุกคนก็กลัว
ค่ะ
และถ้าถ้าไม่ไม่กลัวทำบาปนะ ไม่ได้กลัวตายฮะ เนี่ย นี่รู้ไหมเมื่อไม่เกิดไม่ตายเมื่อเกิดแล้วก็ต้องตายนะและจะตายเมื่อไหร่ ฮะ มันกำกำหนดกับกับอะไรกับเวรกรรม นะเวรกรรมมาจากชาติก่อนและไม่เกี่ยวกับโควิดนี่ฮะ นี่คนไหนที่ตายเพราะว่ามีโควิดนะมันแปลว่าก็เวรกรรมหมดอายุนะนะ คนตายไม่ไม่ได้ไม่มีโควิดนะคนนี้ก็ตายเหมือนกัน นะอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะอาจจะเป็นเป็นนี่รถจนหรืออะไรก็ได้นะโรคนี้โรคโน้นโรคนั้นนะนี่แล้วทำไมเดี๋ยวนี้เรากลัว กลัวโควิดฮะ ฮะ เพราะว่ามันจะออกออกโทรทัศน์ทุกวันทุกวันนะวิทยุทุกวันทุกวันนะ แต่เดี๋ยวของเราก็เป็นชาวพุทธนะ และทำไมไม่ของเราก็ไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าฮะ พระพุทธเจ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์พระเอกนะ อันดับหนึ่งในโลกนี้ ที่รู้จักชาติก่อนที่รู้จักอนาคตนะฮะที่รู้จักทำไมของเราเกิดที่นี่ในประเทศนี้ในในครอบครัวนี่รู้จักหมดนะ ถามนักวิทยาศาสตร์ฮะ และชาตินะเวลาตายไปแล้วจะไปที่ไหน นักวิทยาศาสตร์รู้ไหม ฮะนักวิทยาศาสตร์เชื่อผีไหม บอกว่าไม่มีผีฮะและไม่มีเทวดา มันจะเชื่อทำไมฮะคนนี้ไม่ได้เรื่องนะฮะ แต่เรียกว่าตัวเองนักวิทยาศาสตร์นะฮะ มันก็หมอเดียวเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะบอกว่าคนนี้ก็ตายเพราะว่ามีโรคมะเร็งคนนี้ก็ตายเพราะว่ามีโรคปาร์กินสันหรืออัลไซเมอร์หรืออะไรหรือหัวใจวายหรือสมองนะเลือดในสมองแตกนะฮะ แต่มันไม่ใช่ มีแต่โรคอันเดียวที่ของเราตายนะหมดอายุกรรม เมื่อเข้าใจอันนี้เมื่อของเราเป็นชาวพุทธแท้จริงนะเมื่อเข้าใจอันนี้ก็มันจะกลัวอะไร ฮะ มันจะกลัวอะไรนะของเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาก็มีมีนาฬิกานะนาฬิกาที่บอกว่าคนนี้ก็มาอายุมัน มี <coughs> อายุยืนยี่สิบปีหรือสี่สิบปีหรือห้าสิบปีหรือ ร้อยปีนะ มันแก่ไม่ตกนะฮะ คนนี้จะตายสี่สิบปีไม่ว่าก็เป็นอะไรนะฮะเพราะว่ากรรมก็ของเราก็บอกอันนี้นะ เลยทำไมคนนี้ก็ตายมันอายุยังน้อยนะคนนี้ก็ตายอายุยืนนะ แล้วพระพุทธเจ้าก็สอนให้หมดนะใช่ไหมฮะเนี่ยมาเป็นพระนะฮะบางทีก็ก็อ่านนะ <coughs> อ่านสุดนี่หรืออ่านสุดนู่นนะก็ก็บอกว่านะคนไหนที่ไม่เคยทำลายใครก็มีอายุยืน ไม่ว่าก็เป็นโควิดก็เป็นโรคนี่โรคโน่นโรคนั้นฮะเดี๋ยวเราก็เป็นโรคนกนะไข้หวัดนกไข้หวัดในไข้หวัดออกเนี่ยมัน ก็ของเราก็ผ่านไปหมดแล้วนะเนื้อเลสุนามิที่ที่ที่ภูเก็ตก็ผ่านไปแล้วนะก็ไม่ตายแต่คนตายมันเยอะนะเพราะว่าหมดอายุเก่า ฮะเข้าใจไหมคนไหนที่ร่ำรวยนะมันก็พระพุทธเจ้าบอกทุกสิ่งทุกอย่างคนไหนที่รูปหล่อคนไหนที่สวยงามก็บอกนะมันนะ มันเป็นกรรมทั้งหมดนะ เข้าใจไหมฮะอะไรครับ แต่ของเรามันไม่เชื่อนะ เชื่อแต่หนักสืบเข้านะ <laughs> เนี่ยที่ออกโทรทัศน์ทุกวันทุกวันนะ น่าเสียดายนะ ของเราเกิดมาเนี่ยมันโชคดีนะเกิดในเมืองไทยนะเป็นชาวพุทธนะ หลวงพ่อก็มันไม่รู้จักชาวมาศาสนาพุทธนะ ฮะต้องมาเมืองไทยเพื่อหาศาสนาแท้จริงนะที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างนะนะ และทำไมของเราเกิดในในเมืองเยอรมันก็คนนี้ก็เกิดในนะก็บอกนะเมื่อรู้จักกรรมตัวเองนะมันจะรู้นะอ่าโอเค แค่นี้เองนะ ของเราสั่งบาปนะของเราสั่งบุญทุกวันทุกวันนะ และต้องรับบาปแล้วก็รับบุญนะ นี่ แค่นี้ เมื่อเข้าใจอันนี้ก็ทุกคนก็ทุกคนก็สบายนะแต่มันความอยากตายนะมันมันมันทำให้เราทรมานฮะฮะเนี่ยอยากได้เมียอยากได้ลูกเมียอยากได้เงินเยอะๆนะฮะทำให้เราเป็นทุกข์นะฮะไม่อยากได้อะไรก็ไม่มีทุกข์นะฮะ ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันโน้นก็เนี่ยมันไม่ทุกข์นะฮะ เมื่อไม่มีตัณหาก็ไม่มีทุกข์นะ ที่มีวิธีการนะนะอริยสัจที่สี่นะศีลสมาธิปัญญานะ ที่ทำให้เราก็ก็เจอนิพพาน อันนี้ก็จะเกิดตายเกิดตายเกิดตายนะและเวลาเกิดมาแล้วนะมันจะต้องฝึกร่างกายนี่ กี่ปีฮะสิบแปดปีใช่ไหม ฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฮะฝึกคิดนะอายุสิบแปดปีแล้วก็ร่างกายก็มีความแรงพอนะและสมองใช้ได้หมดนะนะหลังจากนี้ก็ไปทำงาน ทำงานถึงเกษียณแล้วหมดแรง <laughs> ไม่ได้รอได้ความตายนะฮะ แล้วทำอะไรนะทำอะไรกับชีวิตของเราเล่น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 นะ เรียกว่าขาเวลาให้ตายฮะ มีเวลาเหลือเฟือฮะใช่ไหม มันรอความตายไม่ได้เราก็ต้องเล่น ฮะ นี่เนี่ยมัน มนุษยชาติก็มีประโยชน์มากที่สุดนะฮะเพราะว่าหาทางออกง่ายที่สุดนะ เมื่อเป็นเทวดาก็มีสุขตลอดนะคนที่มีสุขก็ไม่หาศาสนานะฮะและคนที่มีทุกข์มากก็ไม่หาศาสนาและมนุษยชาติก็มีทุกข์บ้างและมีสุขบ้างก็หาศาสนาหาทางออกได้ ฮะ นี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่ส่วนมากก็สอนมนุษย์นะ เพราะว่าเทวดาก็ความคิดก็สอนเทวดาเทวดานั่นมันลืมนะเอาสบายสบายสบายนะนะ เวลาตกจากสวรรค์นะมันก็ตกนรกนะนั่นมันไม่สบายก็ก็หาศาสนาก็ไม่ได้นะเวลาเกิดเป็นมนุษย์ลืมลืมเนื้อลืมตัวนะฮะนะเห็นแต่ความยากยากยากนะนะ เข้าใจไหมฮะ ต้องต้องทำประโยชน์กับชาตินี้เข้าใจนะ และมีอะไรอีกไหมมีมีคำถามไหม
ลาหลวงพ่อ
ฮะ
ลาหลวงพ่อ
อ่าก็ให้พรก่อนนะ พักอยู่ที่นี้ก่อนนะ นั่งสมาธินะฮะ
เดี๋ยวนี่
เออ
ถ่ายรูปกับหลวงพ่อได้ไหมคะ
ฮะ
ถ่ายรูปกับหลวงพ่อ
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
<laughs> เมื่อตายไปแล้วก็จะเกิดอีกนะ ฮะ ไม่กลัวแล้ว เวลาเกิดเกิดมานะไม่ใช่อายุยี่สิบนะที่เกิดมามันก็เป็นอายุก็นะถึงขวบนะถึงสองขวบนะ ฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกคิดนะสิบแปดปีนะนะ ลูกชายก็เนี่ยยังยังเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วฮะ มันติดนะมันติดนิสัยนะ น่าถ้าจะไปที่ไหนไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
อะไรครับ
ไม่ไปโรงเรียนวันนี้
ครับไม่ได้ไป
มันก็อยู่ที่นี่
อยู่ที่วัดบ้าน
<laughs> ไม่เอา
สงสัยพวกภูมิไปมั้ง
ภูมิก็ไป แล้วเดี๋ยวนี้อยู่โรงพยาบาลไหน เกษียณแล้ว อ๋อแล้วทำไมไม่มาทำศีล มันเกษียณแล้วนะดีที่สุดนะฮะ หาทางออกนะ อยู่ที่นี่เกือบสามเดือนแล้วนะ
ไปไปมามา
ต้องไปไปมา ไปไปมามาและสอง สองคนจะมาจำศีลเมื่อไหร่
มาค่ะ
มาค่ะ
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวก็ได้นะ
คนติดโทรศัพท์ค่ะ
มันเมื่อปิดโทรศัพท์ภายนอกก็ก็มีโทรศัพท์ภายในด้วยนะ
อาหารไปด้วยไป
นะนะ มันมัน มันสถานีวิทยุอยู่นะมันอยู่ในหูของเรานะนะมันความคิดนะนะ มันไม่เคยหยุดคิด ไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ อะไรลบนาละ ใช่ฉันก็เค นะมาจำศีลนะ
ค่ะ ตั้งใจจะมาอยู่ค่ะ
อืม แล้วเดี๋ยวนี้เกษียณแล้วเหรอ เกษียณแล้วเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วจะทำอะไรเนี่ย
ก็เคยมาจำศีลที่นี่อยู่เจ้าค่ะปีกายนี่
อ๋อปีไก่นะแล้วปีนี้
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วคิดว่าพอเหรอ ยังไม่พอนะเนี่ย ของเราฝึกร่างกายนี้ก็สิบแปดปีนะถึงใช้ได้เต็มที่นะหลังจากนี้ ก็ทำงานนะสี่สิบกว่าปีนะฮะ เมื่อหมดแรงฮะฮะเกษียณนะและรอความตาย ฮะเนี่ยมันชีวิตของมนุษย์นะ แล้ว ก็เมื่อตายไปแล้วจะเกิดอีก ฮะ เมื่อเกิดอีกมันจะตายอีก เมื่อตายอีกแล้วจะเกิดอีก มันจะหมุนเวียนหมุนเวียนตลอดเวลา นะชอบไหมฮะชอบไหม เนี่ยก็ของเราต้องถามตัวเองนะ
จะได้เกิดไหมล่ะคะ
ฮะ
จะได้เกิดไหมล่ะคะ
เวลาเกิดไหมจะเป็นเต็กๆนะฮะ บางที่ก็ ส่วนมากก็คนคนที่ตายไปแล้วนะมันจะไปนรกนะฮะพระพุทธเจ้าสอนไว้นะ เป็นคนโคหรือเขาโคนะเคยได้ยินไหม กรุงเทพกรุงเทพเคยไปไปหาหลวงตาไหม ปีพี่
พี่เคยไปหา
Luangta Maha Boowa ไหม
อ๋อ ไปที่วัดป่าบ้านตาประจำ
อ่า อ่าก็ก็ได้ยินว่านะบางที่ก็หลวงตาก็ถามนะฮะเมื่อแขกเข้ามาเป็นคนโคหรือเขาโคฮะ มันคนโคเป็นคนที่ไปนรกนะเขาโคก็เป็นคนที่ไปสวรรค์หรือนิพพานฮะ นะ เราบอกว่าเอาเลือกเองนะฮะ ของเรามีการเลือกนะทุกวันทุกวันนะทุกทุกนาทีจะทำบาปเพื่อทำบุญฮะ ใช่ไหม เด็กของเราไม่มีสติ ก็ไม่มีการเลือกนะ มันกิเลสเลือกให้เราฮะ ทำนี่ทำโน้นนะของเราตามกิเลสตลอดเวลาฮะ เมื่อเกษียณแล้วเมื่อเป็นชาวพุทธนะเราต้องใช้ชีวิตนะ ยังเป็นเกษียณเนี่ยยังใช้ชีวิตนะเพื่อหาธรรมนะเพื่อหาทางออกนะ นอกจากชอบนะ มันไม่มีทุกข์เหรอ ฮะเมื่อมีทุกข์นะก็ชอบทุกข์ไหมฮะเนี่ยสองคนชอบทุกข์ไหม ไม่ แล้วทำไมไม่ใส่ทุกข์ตัวเองนะ ฮะ <coughs> ทำไมโมโหขึ้นมานะมันเป็นทุกข์นะ ทำไมความโกรธขึ้นมาก็เป็นทุกข์ความความโลภขึ้นมาก็เป็นทุกข์นะฮะ ก็ใส่ตัวเองใส่ตัวเองตลอดเวลาอยากได้ความอยากได้หรือความไม่อยากได้ทำให้เราเป็นทุกข์นะคนที่ไม่อยากได้อะไรคนที่ไม่ <coughs> ไม่ไม่มีตัณหาก็ก็ก็คนก็ไม่มีนะไม่มีทุกข์นะ มีแต่ทุกข์แต่ร่างกายนะร่างกายนี้เขานะเนี่ยคนแก่ก็รู้นะเดี๋ยวปวดนี่เดี๋ยวปวดโน้นเดี๋ยวไปหาหมอเดี๋ยวไปอ่ะเดี๋ยวสลับนี่เดี๋ยวสลับโน้นฮะมาผ่าตัดนะฮะไปบางที่ก็ไปไปไปโรงพยาบาลผ่าตัดนี่ผ่าตัดโน้นแล้วมันรถยนต์เรานะฮะฮะฮะเมื่อเสียรถยนต์ก็ก็ไป <laughs> สลับนี่อ่ะโอเคแก่นี่นะนะฮะจับนี่แก่นี่นะมันหมอแพทย์นะฮะเปิดเปิดร่างกายนี่ปุ๊บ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 นะมัน <laughs> มันเอาเอาใส่เข็มสีสีเข็มห้าเข็มนะฮะนี่ สมแล้วโอเคกลับบ้านกลับบ้านนะก็มันรถยนต์เรานะแต่มันร่างกายไม่ใช่เราฮะเข้าใจไหม ฮะ มันจิตใจนะมันที่สำคัญนะต้องเรียนดูจิตใจนะจิตใจที่สะอาดก็ไม่มีปัญหา จิตใจที่สกปรกแต่ของเราไม่ได้เห็นจิตใจของ ของเราก็เห็นแต่กิเลสที่ออกมานะบอกว่าอยากได้นี่อยากได้นู่นไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันโน้นนะนี่ก็ไม่พอใจโน่นก็ไม่พอใจฮะ นี่ มันกิเลสนะบอกเราตลอดเวลาแล้วของเราตอบว่ายังไงครับผม ฮะ ใช่ไหมฮะ <coughs> ผมต้องหางานใหม่ครับผมนะผมเงินก็ไม่พอครับผมฮะ ต้องหาเงินอีกนะ หาเงินเพื่ออะไรก็ซื้อความสุขได้ไหม ฮะฮะ ฮะไม่ได้ความสุขเกิดในใจฮะเมื่อหาความสุขก็ต้องต้องหาดูในใจใช่ไหม ฮะทุกข์เกิดในใจเหมือนกันฮะ แค่นี้ก็พอแล้ว My little fragrant rice, did you understand what I said? <laughs> รับพร <laughs> โอ้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเปทนังอุปกปติอิจิตังปฏิทังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง Buddha ปจายโน ชัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเทวทาสาป Buddha นุภาเวนะสดาสติภวันตุเทภวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวทาสาปธัมมานุภาเวนะสดาสติภวันตุเทภวตุสาปมังคลังรักขันตุสาปเทวทา สาปสังฆานุภาเวนะสดาสติภวันตุเท เอาแฟนน้อยก็มานี่ ได้รับของขวัญ แต่วันนี้ครับสวยงามนะ เนี่ยทำได้นะ Ah, the same for us, yeah. We are born, then we uh, educate this body for eighteen years, then we work for forty years. Huh? And then what do we do? We don't have any strength anymore. We just wait to die, huh? Wasting our time. <clears throat> We should remember that, yeah? Huh? What is important, yeah? I mean, when we die, you know, we are born again. And then we die again, and then we are born again, and then we die again, and we are born again. Yeah? Unless uh, we make some effort, you know, to find a way out, yeah? And that's why we are here, yeah? But we tend to forget that, yeah? During the day, we tend to forget that, yeah? Because we have to do this, then we have to do that, then we do this, and then we do that, and then we forget the purpose of our stay here, yeah? So remind yourself, yeah? Huh? If I don't find a way out in this life, you know, I mean, I will stuck there forever, huh? A very long time.